นี่คือคอร์สสอนภาษาไทยออนไลน์เงินล้าน วันนี้นะคะครูหงวนจาก Thai Kids Academy จะมาเผยทุกเคล็ดลับทำยังไงถึงสอนภาษาไทยออนไลน์ที่ทำให้มีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือน ตัวหงวนเองก็เป็นครูสอนภาษาไทยธรรมดาธรรมดาเหมือนคุณครูทุกๆท่าน หรือทุกๆคนที่อยากทำงานออนไลน์นี่แหละค่ะ แต่ว่าโรงเรียนของหงวนเนี่ยมีดีอะไรถึงสามารถทำรายได้เนี่ยให้ได้เดือนละมากกว่าหนึ่งล้านบาท วันนี้นะคะหงวนมีข่าวดีมาบอกกับทุกๆท่าน ไม่ว่าเป็นคุณครูอยู่แล้วอยากหารายได้เสริม เป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยากมีรายได้เพิ่ม หรือใครก็ตามที่ทำงานประจำอยากมีรายได้เพิ่มเติม หรือแม่ๆที่ดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านอยากหาอะไรทำเพื่อ inspire ตัวเองเพื่อปลุกพลังความเป็นแม่ระหว่างที่เลี้ยงลูกได้ วันนี้นะคะหงวนเนี่ยจะนำข่าวดีมาบอกว่าหงวนได้นำหลักสูตรที่โรงเรียนเราใช้ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีหนึ่งเดียวในโลก เป็นหลักสูตรที่ผ่านการ research วิจัย และบวกกับประสบการณ์การสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆที่อยู่ต่างประเทศ และคนที่สนใจเรียนภาษาไทยเนี่ยนะคะ ให้ได้ผลดีที่สุดและหลักสูตรของเรานอกจากผู้เรียนซึ่งมีจำนวนเด็กมากมายนะคะ มากกว่า หนึ่งพัน คน และก็เราได้รับรีวิวจากผู้เรียนผู้ปกครองว่าหลักสูตรของเราได้ผล ดีจริงๆ นอกจากนั้น ตอนนี้หลักสูตรของเรามีคุณครูที่มาเข้าร่วมอบรมมากกว่า สองร้อย ท่าน ตอนนี้เป็นรุ่นที่สามแล้ว และหลักสูตรภาษาไทยของเรามีคุณครูนำไปสอน มีผู้เรียนมาจาก ห้าสิบสาม ประเทศทั่วโลก วันนี้ท่านไหนที่สนใจเรามีคอร์สสอนภาษาไทยออนไลน์เงินล้าน ในคอร์สนี้หงวนจะมาสอนที่ไปที่มาของหลักสูตร เทคนิค วิธีการเปิดห้องเรียนออนไลน์ การจัดกลุ่ม การวางแผนการสอน วัดประเมินผล และก็เมื่อเราเปิดห้องเรียนแล้วมีเทคนิควิธีการที่จะมัดใจให้ผู้เรียนนะคะมาลงเรียนกับเราและซื้อคอร์สของเราซ้ำจนสามารถทำให้เราสร้างเงินล้านได้อย่างไร นอกจากนั้นหงวนยังจะสอนเทคนิคต่างๆนะคะ ไม่ว่าแพลตฟอร์มในการที่จะหาลูกค้านะคะ การทำการตลาด การทำออนไลน์ การยิง ad การทำ ad การทำคอนเทนต์ต่างๆในคอร์สนี้อย่างไม่มีกั๊ก หงวนเคยทำมาอย่างไร จะนำประสบการณ์ทั้งหมดมาสอนทุกทุกท่านในคอร์สนี้เคยลองผิดลองถูก แต่ในคอร์สนี้หงวนจะไม่นำสิ่งที่ตัวเองลองผิด จะบอกวิธีที่ถูกต้องกับทุกๆท่าน เพื่อให้ทุกๆท่านได้สร้างอาชีพและรายได้ โดยการเป็นครูสอนภาษาไทยยังไงทำให้ได้รายได้เดือนละมากกว่า หนึ่งล้าน
ซื้อเถอะค่ะซื้อหลักสูตรครูหงวนเถอะไม่ผิดหวัง <laughs>
<laughs>
อันนี้ไม่ได้เอ่อครูหงวนไม่ได้จ่ายตังค์นะ
มาช่วยขายของให้เลยเหรอคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆท่านยังไม่เห็นหลักสูตรของเราเลยวันนี้
นี่ครูหงวนไม่ได้จ่ายตังค์นะ เอาเหรอ เห็นแล้วจะติดใจเดี๋ยวเห็นแล้วจะติดใจคือคุ้มค่ากับเวลาเราไปนั่งทำสื่อเองอ่ะมันมันยากอ่ะเหมือนอ้อมรู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะใช้เงินซื้อการประมวลความรู้แล้วก็ประสบการณ์สิบห้าปีของ
<laughs>
Academy ของครูหงวนอ่ะซึ่งสำหรับอ้อมนะถูกมากเออเพราะว่าเราซื้อการลองผิดลองถูกเราซื้อแค่ดูหนังสืออะเดี๋ยวถ้าทุกคนอ้อมคิดว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนเรียนจบจะได้เห็นหนังสือเนาะทั้งสี่เลเวลเลยคือมันแบบมันจะมีรูปภาพมันจะอีปุอีปิมันจะแบบว่ามันจะมีความเล็กๆแล้วแล้วเด็กๆจำง่ายนะคะอ้อมตอนนี้อ้อมสอนมีลูกศิษย์คนหนึ่งกำลังจะจบเลเวลสี่แล้วแล้วมีมีถ้วยรางวัลด้วยโอ้ถ้วยรางวัลอยู่ครูอ้อมเล่นเล่นใหญ่ค่ะเด็กจบเลเวลสี่นี่ครูอ้อมมีถ้วยรางวัลให้ด้วย
พอดีจะถามว่าคือโมโมไม่แน่ใจแต่ว่ามีแบบเคสที่แบบไม่ไม่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบว่าดูไบอาจจะใช้ภาษาอาหรับิกอะไรอย่างเงี้ยเราคือเหมือนปัจจัยพวกนี้มันมันมีผลเยอะไหมแล้วเราเรามีวิธีในการแก้เบื้องต้นยังไงเวลาที่แบบมันมีปัญหาคืออย่างที่นี่ก็คือบางคนก็คือเขาไม่พูดเขาไม่พูดอังกฤษเขาพูดแต่ไม่ฝรั่งเศสก็เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือมันก็อาจจะมีภาษาในการในในเบื้องต้นปัญหามากเวลาที่แบบเขายังไม่ได้ไทยเลยแล้วเขาอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เอ่อเคยเจอนะคะเคยเจอเด็กอาหรับสามคนก็บอกให้คุณแม่มานั่งแปลเลยค่ะก็คือสามสามสี่คลาสแรกก็คือเป็นภาษาอังกฤษแล้วให้คุณแม่นั่งแปลคือเราพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ให้คุณแม่นั่งแปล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 มาคุณแม่เหนื่อยคุณแม่บอกเรียนเองเถอะลูกแล้วก็เรียนกันได้ <laughs>
อืม
เรียนได้ค่ะเพราะว่าคือดักหลักสูตรครูหงวนนะมันมีรูปภาพต่อให้ภาษาอะไรพอเขาเห็นรูปเพราะว่าอ๋อกินข้าวโอเคก๋วยเตี๋ยวโอเคเอ่อ good morning good afternoon สวัสดีตอนเช้าอะไรเงี้ยคือมันมันเข้าใจอะค่ะมันแล้วแต่เทคนิคของเราทีเนี้ยแต่ว่าอ้อมแนะนำว่าให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดนะคะคือไปดูตามครูคนอื่นได้เพื่อให้เป็นแนวทางเอ้ยเทคนิคนี้ดีเราเอามาสอนแต่ว่าให้ทุกคนใส่ความเป็นตัวเองไป
อย่างครูอีฟมันเน้นเด็กส่วนใหญ่ ตอนนี้ใช้สื่อครูหงวนนะคะ สอนผู้ใหญ่สองท่านก็รอด คุยคนญี่ปุ่นก็รอดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่รอด คนญี่ปุ่นก็ก็โอเค อายุที่แก่ที่สุดคือห้าสิบห้าปี โอ้ก็ก็ยังรอดอยู่ <laughs> เขาก็จะจำภาพไปเรื่อยๆ ในสื่อคนญี่ปุ่นเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้เลย อันนี้หนักหนักใจ แต่ว่าบอกเขาว่าเราก็พลังบวกเข้าไปบอกว่า คุณจะได้เรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่แค่คุณได้ญี่ปุ่นนะ ไม่ได้แค่คุณแบบ เนี่ยลูกคุณยังได้ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะ เรียนกับของเราเนี่ย โอ้โห งานนี้คือแบบ อืม ดีเลยค่ะครู <laughs> กลายเป็นแบบสามภาษาไปในตัวงานนี้พ่อแม่ก็เลยชอบเลย
Add value เนาะ
แบบอืม
Add value ของเราเข้าไปเป็นมูลค่าผู้ปกครองรู้
ได้ ใช่ ใช่ อย่างอย่างอย่างสมมติว่าเราใช้การ์ดอย่างเงี้ยค่ะ surname อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็แปลให้เขาฟังกลายเป็นว่าเด็กก็ได้ภาษาอังกฤษไปด้วยอ่ะจำอันนี้นะ S U R N A M E อะไรอย่างเงี้ยก็จำไปนะ กลายเป็นว่าเขาก็เรียนภาษาอังกฤษไปกับเราด้วย พ่อแม่ก็ยิ่ง happy เลยว่าเออ ลูกเราได้ทั้งญี่ปุ่น ทั้งไทยทั้งอังกฤษ โอ้โห perfect เลยงานนี้ ก็เลยแบบกลายเป็นข้อข้อดีไปอีกอย่างหนึ่งไม่ได้แบบข้อเลวร้ายอะไรเลย แบบไม่มีปัญหาไม่มีแบบอุปสรรคอะค่ะกลายกลายเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราอาจจะต้องแปลให้เขาให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป
สวัสดีค่ะอ่าชื่อหนิงนะคะ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเรียกว่าครูหนิงค่ะ ครูหนิงอ่าเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินะคะ ทั้งเด็กที่โตในต่างประเทศนะคะ หลักๆจะเป็นที่ประเทศอังกฤษค่ะอ่าอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ
อ๋อค่ะแล้วคุณหนิงนี่สอนมาใช้หลักสูตรใช้หลักสูตร ที เอส แอล ที เค ของเราอยู่เนาะใช้มาใช้ใช้มานานแค่ไหนละคะ
อ่าใช่ค่ะ อ่าใช้หลักสูตรของ ที เอส แอล ที เค ใช้มาสองปีแล้วค่ะ ซื้อซื้อหลักสูตรของครูหงวนกับคุณตุลเมื่อประมาณปีสองพันเป็นตอนตอนตอนมีโควิดอะค่ะ
สองพันยี่สิบ
ซื้อหลักสูตรตอนตอนที่มีโควิดสองพันยี่สิบนะคะ ตอนเดือนสิงหาสองพันยี่สิบตอนนี้ก็ครบสองปีแล้วค่ะ อ่าก็ใช้หลักสูตรของไทยไทยคิดมาตลอดเลยนะคะของแบบเมื่อก่อนเป็นไทยคิดเนาะก่อนที่จะแบบมาเป็นใหญ่โตเป็นทีเอส
ที เอส แอล
แอล
ทีเค
ทีเค ใช่ ก็ซื้อกันตั้งแต่ตั้งแต่มีเราสะสองคนสามคนแล้วตอนนี้ก็แบบมีเราเป็นร้อยคนแล้วนะคะ
อืม
ก็แบบ <laughs> ก็ค่ะ ก็เติบโตไปเรื่อยๆ ถามว่าอ่า happy กับหลักสูตรไหม happy กับหลักสูตรมากค่ะ และด้วยความที่อ่าครูงวนและคุณตุลมีการ follow up อยู่ตลอดเวลา และหลักสูตรก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดสำหรับผู้เรียนและก็ผู้ปกครองค่ะ
แชร์ได้ไหมคะตอนนี้มีนักเรียนประมาณกี่คนคะ
อ่าตอนนี้ก็จากเริ่มที่เริ่มตอนซื้อหลักสูตรของไทยคิดมีนักเรียนแปดคน และทีนี้เอาหลักสูตรมาทำออนไลน์ก็เริ่มมีเป็นสามสิบห้าคนสี่สิบสามคนแปดสิบคน ตอนนี้ณปัจจุบันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองคนค่ะ แต่ไม่ได้สอนคนเดียวทั้งหมดนะคะ <laughs> อ่าก็มีอ่าทีมครูเข้ามาช่วยสอนด้วย แต่ทุกคนก็ใช้หลักสูตรเดียวกันค่ะ เพื่อว่าจะเป็นจะง่ายนะคะแต่ในการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัดหลักสูตรการเรียนการสอนคือนักเรียนของเราทั้งหนึ่งร้อยหกสิบสองคน ก็จะได้เรียนหลักสูตรเดียวกันได้หนังสืออ่าแบบฝึกหัดเล่มเดียวกันทั้งฟังพูดอ่านเขียน คือของเราก็จะใช้ของไทยคิดอ่าไทยคิดอีกแล้ว <laughs> ที เอส แอล ที เค เป็นหลักนะคะ
คือสอนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วยปะคะ
อ่าใช่ค่ะอ่าที่บ้านภาษาไทยของเราสอนทั้งเด็กและผู้ใหญ่แต่ว่าหลักๆจะสอนเด็กเป็นหลักค่ะหลักสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะหนึ่งใช้หลักสูตรของ ที เอส แอล ที เค สอนผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าจะต้องบอกก่อนว่าการสอนผู้ใหญ่อะค่ะมันก็จะออกแนวที่จะคอนเทนต์ภาษาอังกฤษมันคือคอนเทนต์คือผู้ใหญ่เขาก็จะแบบมีโครงสร้างอะไรของเขาเพราะมีเขาเกิดเกิดเกิดมานานแล้วเนาะก็จะมีประสบการณ์เยอะกว่าก็เอาหลักสูตรของเราไปปรับใช้อธิบายเพิ่มเติมแต่ถามว่าหนึ่งใช้หลักสูตรของ ที เอส แอล ที เค สอนผู้ใหญ่ไหมใช้ค่ะอ่า
อ่าขอบคุณคุณหญิงมากเลยค่ะ
ค่ะ